ไปไปที่ที่ตรงไหนบ้างของประเทศไทยเราเนี่ยฮะ
หนูตอนนี้ก็จะมีที่กรุงเทพค่ะภูเก็ต
ครับ
ค่ะแล้วก็ใกล้บ้านเราคือเวียงจันทร์นะคะ
ภูเก็ต โอ้ไปต่างประเทศด้วยนะฮะไปเวียงจันทร์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เขาหมายถึงว่าเขามารับเราไปขาย
ใช่ค่ะเข้ามารับเรา
มีเป็นเอเย่นต์นะคะ
ทำไมทำไมทำไม
อ๋อมีเป็นเอเย่น
มีเป็นเอเย่นต์
คุณเป็นเอเย่นที่ไหนครับ
ของหนูเป็นเอเย่นต์ที่กรุงเทพ
กรุงเทพนี่มีซาลาเปาอร่อยเยอะนะ
ใช่ค่ะ
เอ่อผมนี่มีอยู่สองเจ้าที่ผมกินประจำ ไปสัมพงสัมภาษณ์อะไรด้วยซ้ำไปทำไมคุณถึงไม่ไปรับซาลาเปาในกรุงเทพซึ่งอร่อย
ค่ะ
ต้องมาถึงอุดรธานี
อ๋อเพราะว่าหนูเป็นคนอุดรค่ะ
เชียร์จะลืมเชียร์เลยอ๋อเป็นคนอุดรอ่าแล้ว
ใช่ค่ะเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเอเย่นที่กรุงเทพแต่ก็รักบ้านเกิดสุดๆเลยล่ะครับ
ถ้าเทียบกับคุณภาพซาลาเปากรุงเทพถ้าคุณไม่ใช่คุณอุดรไม่ใช่เพื่อนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณจะ ตัดสินว่ายังไง
ก็เราก็ชอบซาลาเปาของเขาเหมือนเดิมเพราะว่ามันมีทั้งหลายสีมีอะไรที่ผสมผสานทั้งสมุนไพรทั้งเพื่อสุขภาพด้วยซึ่งตรงนี้ซาลาเปาอื่นนี่หน่วยยังไม่เห็น
คนให้คุณค่ากับธัญพืช ซึ่งก็ไม่ได้ มีสถาบันรับรองว่าใส่ธัญพืชไปแล้วจะดีต่อสุขภาพ
ใช่ครับมันก็ไม่มีสถาบันไหนรับรองแต่เรามีทางเลือกให้ลูกค้าเลือกได้มากขึ้นถูกไหมครับ ครับ
เอาละเอาละกองเชียร์มาแล้ว
แสดงว่า เป็นแค่ทางเลือกเท่านั้น
ใช่ครับ
แต่เป็นทางเลือกที่เหนือกว่าก็คือ
ไม่แล้วตอนเอาไปส่งที่กรุงเทพเนี่ยคือเราขายในชื่อเด่นซาลาเปาหรือว่าเปลี่ยนเป็นชื่อของเรา
เออเราขายชื่อเด่นซาลาเปาค่ะ
ที่ไหนขายเยอะที่สุด
ที่ไหนก็จะต้องเป็นที่กรุงเทพอะค่ะหนูจะส่งลงกรุงเทพให้เพื่อน
ถ้ากรุงเทพขายเยอะที่สุดทำไมไม่ตั้งโรงงานกรุงเทพ
จุดหลักของหนูคือหนูอยากอยู่ที่อุดรค่ะทำที่อุดรเกิดที่อุดรหนูต้องทำที่อุดรแล้วก็จะจะคิดตลอดค่ะ
ไม่แต่แต่ในเชิงของการทำธุรกิจน่ะ มันต้นทุนในการขนส่งมันมันไม่สูงเหรอ
สูงครับแต่เรายอมยอมแบกต้นทุนตัวนี้เพื่อที่เราจะให้เขาเป็น
ก็สูงค่ะ
ไม่ไม่คืองี้ดิคุณก็ทำคุณก็ทำให้ตลาดที่อีสานหรือตลาดอื่นให้มันใหญ่ขึ้นสิที่จะรองรับและจากนั้นเนี่ยคุณก็ไปขยายตลาดกรุงเทพให้มันใหญ่ขึ้นไงแล้วต้นทุนมันจะได้ต่ำลง
ครอบครัว
ข้อนี้หนูก็คิดค่ะในเรื่องที่ที่จะขยายเข้ากรุงเทพแต่ว่าณตรงนี้เหมือนหนูก้าวเข้ามาทำใหม่ๆหนูเลยคิดในใน concept ของการทำธุรกิจหนูว่า ย้ำหลายทีแล้วค่อยก้าวหนูต้องการให้คนอุดรรู้จักเด่นซาลาเปาให้มากที่สุดก่อนหนูจะก้าวไปถึงกรุงเทพ
ยังไม่รู้อีกเหรอ ตอนนี้รู้ไหมฮะคนอุดร
รู้ไหมคนอุดรรู้ไหม
ผมว่าตอนนี้คนอุดรเนี่ยเขารู้จักแล้วครับแบบนี้เนี่ยผมว่าขยายต่อไปทั่วประเทศได้แน่นอน
ผมมีคอมเมนต์อันหนึ่งนะฮะ
อ่ามาเชิญครับ
ครับผม
เพราะว่าซาลาเปาที่บอกมาเนี่ยนะฮะเป็นซาลาเปาที่ผสมธัญพืชคราวนี้เนี่ยปกติเนี่ยแป้งผสมกับธัญพืชมันจะมีปัญหาอยู่อย่างนึงเวลาเย็นลงเนี่ยถ้าเก็บไม่ดีนะฮะตัวเม็ดธัญพืชเนี่ยจะไปก่อนอย่างผสมกับแก้วมังกรเนี่ยนะฮะพอเย็นลงเสร็จปุ๊บจะมีรสเปรี้ยว แล้วพอลูกค้าทานเสร็จปุ๊บจะเข้าใจผิดว่าซาลาเปานี้เสีย มีการป้องกันอะไรไว้บ้างหรือเปล่าครับ
เราจะแจ้งลูกค้าครับว่าซาลาเปาเราอ่ะถ้ามาตั้งไว้อย่างเงี้ยโดนอุณหภูมิอากาศปกติซาลาเปาเราอยู่ได้สองวัน ลูกค้าต้องมีส่วนช่วยเราด้วยในการจัดเก็บสินค้า ถ้าเราอยู่ในตู้เย็นธรรมดาเนี่ยซาลาเปาจะมีอายุอยู่ได้เจ็ดวัน
เราต้องดูแลในเรื่องราวความเย็น
ถ้าอยู่ในช่องแข็งอุณหภูมิติดลบยี่สิบถึงยี่สิบห้าองศาเนี่ยอยู่ได้สองเดือน
คือถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นภาระของลูกค้าหรือเปล่าใช่ไหมฮะลูกค้าจะกินทีนึงต้องเก็บไว้ในช่องฟรีซต้องต้องอย่างโน้นต้องอย่างนี้คือข้อที่มันเป็นอุปสรรคมันเยอะสำหรับตัวสินค้าถ้าคุณสามารถลดอุปสรรคของการขายสินค้าหรือตัวสินค้าลงได้เนี่ยนะฮะตัวสินค้าคุณเนี่ยจะสามารถเก็บไว้ได้นานใช่ไหมฮะสินค้าคุณก็จะขายดีขึ้น
ตัวนี้ถือเป็นอุปสรรคไหมของเราถือว่าเป็นอุปสรรคไหม
ตอนนี้ยังค่ะส่วนมากก็ก็จะบอกกับลูกค้าอย่างนี้ค่ะว่าถ้าคุณรับไปขายต่อก็ต้องเก็บในในความเย็นค่ะ
ฮะ ผู้รับประทานส่วนใหญ่ก็รับประทานเลยมึงไม่เก็บ
รับประทานสดค่ะ
ค่ะ
รับประทานสดเลยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะที่หน้าเรา
ซาลาเปาฮ่องเต้เนี่ยขายขายปลีกเท่าไหร่ครับ
เอ่อฮ่องเต้อยู่ที่กรุงเทพนะคะเราขาย สิบสองถึงสิบห้า บาทคือแล้วแต่ลูกค้าที่รับไปใช่ค่ะ
สิบสองถึงสิบห้าบาท ก็ราคาแข่งขันกับแบรนด์ดังๆที่กรุงเทพเลยนะ
เพราะหนูก็มั่นใจว่าคุณภาพหนูก็แข่งกับเขาได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ
อะไรทำให้คุณมั่นใจเช่นนั้นนะเสียงปรบมือจากชาวอุดร
เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างที่หนูทำหนูบอกเลยเลยว่ามาจากวัตถุดิบที่ดีทั้งนั้นค่ะ
เคยเก็บไหมว่าในในผลิตภัณฑ์ของเราที่มีเยอะแยะเนี่ยอะไรที่จุดที่ขายดีที่สุดแบบไม่ใส่สีหรือแบบที่ใส่สี
ก็จะเป็นซาลาเปาไส้หมูสับธรรมดาเนี่ยแหละครับ
มีไหมมีคนที่เขาชอบอยากกินแบบง่ายๆแบบเรียบๆแบบ
ก็
ขาวๆ
มีครับส่วนใหญ่จะเป็น ลูกค้าที่สูงอายุหน่อย
อ้าว
แต่ผมเนี่ยนะเห็นอย่างเงี้ยผมไม่กินนะ มันเคยเห็นผ้ากระดาษเช็ดหน้าไหมกระดาษเช็ดหน้าเนี่ยผสมสีไปเนี่ยนะฮะปรากฏว่าขายไม่ได้เท่ากับ สีขาวฮะ
ก็รู้ตัวดีว่าโจทย์นี้มันหิน ก็รู้ตัวดีว่าต้องตีให้แตก จะเห็นยังไงแต่เราเอาใจเขาแลกจะแตกไม่แตกคงรู้กัน
ถ้าซาลาเปาใช่ไหมคะในเรื่องของสีที่ที่หนูจะทำมาขอเกริ่นก่อนนะคะว่ายกตัวอย่างเหมือนหนูไปขายที่เวียงจันทร์ค่ะกับกรมส่งเสริมการส่งออก
ครับ
ทุกคนจะมาลุมเลยนะคะว่าเอ้ยอะไรอะไรคือ
ลุงคุณหรือว่าลุงซาลาเปาฮะ
ลุมซาลาเปาค่ะ
แสดงว่าสีนี่มีผลมาก
ก็ดู ใช่ค่ะมันเหมือน
ชอบความเป็นสีสันแปลกๆนี่แหละ
ใช่ค่ะมันเหมือนความดึงดูดและความแปลกใหม่
แม่ทั้งเด่นซาลาเปานี่มั่นใจครับว่าซาลาเปาสูตรธัญพืชที่มีสีสันแตกต่างกันไปนั้นช่วยสร้างยอดขายได้เพิ่มมากขึ้นครับ
ถ้าพร้อมแล้วเอางี้ดีกว่าเรามาคุยถึงเป้าหมายไปเลยแล้วจะได้ถามควบคู่กันไปเป้าหมายเนี่ยในการที่จะเติบโตจากนี้ประมาณ สี่ห้า ปีมาแล้วจะไปยังไงระยะสั้นระยะยาวจากเดิมตอนนี้ขายไว้ หนึ่งแสนบาทต่อวันมีรายได้หนึ่งแสนบาทต่อวัน จะพัฒนาไปเป็นยังไงฮะ
ให้ได้สามแสนแปดต่อวันค่ะ
ทำไมไม่เป็นสี่แสนเลยอ่ะ
มันไม่สี่แสนงั้นแสดงว่าประมาณสักหนึ่งแสนเป็นสี่แสน
ใช่ครับ
ภายในเวลา
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีค่ะ
ปีค่ะ
ปีต่อไปผมจะเพิ่มสี่เท่า นี่คือเป้าหมายระยะสั้นเป้าหมายระยะยาวนะครับ
ก็ไปสู่อาเซียนค่ะ
คือ
อ่า
ทั่วอาเซียนจะมีเด่นซาลาเปา
ใช่ค่ะ
เวลาประชุมจับมือกันงี้พับซาลาเปาเสิร์ฟพรึบเด่นซาลาเปา
แต่ละเป้าหมายนี่ท้าทายจริงๆ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูการต่อสู้ทางไอเดียธุรกิจณใจกลางเมืองอุดรธานีกันต่อครับ
เกร็ดเด็ด SME การทดลองใช้สินค้าตัวอย่างสามารถสร้างแรงจูงใจให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้าได้อย่างรวดเร็วขึ้น จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนอกจากการแจกสินค้าตัวอย่างแล้ว นักการตลาดสามารถใช้เทคนิคชักชวน และดึงดูดใจผู้บริโภคด้วยวิธีอื่นได้ เช่น การโฆษณาสินค้าระงับกลิ่นกายยี่ห้อหนึ่งที่ใช้การตกแต่งรถรางขบวนหนึ่งในประเทศอังกฤษ และเปลี่ยนถังดับเพลิงให้เป็นกระป๋องที่ดับกลิ่นกายแทน เพื่อให้ผู้พบเห็นนึกถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่อาจพบเจอเวลาเดินทาง การประชาสัมพันธ์ด้วยวิธีนี้จะช่วยให้ผู้พบเห็นทราบว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นสินค้าประเภทไหนได้ง่ายขึ้นอีกด้วย